นี่ครับตัวที่สองครับตัวที่สองครับ นี่ โอ้แปดสิบบวกครับตัวนี้
พี่สารเอาไปนู่นเลย
ใหญ่ๆครับ ใหญ่กว่าคนครับสามคนยกไม่ขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวรอตัวนี้ก่อน
เอาครับเอาเอาเอา ไซส์ร้อยไหมครับนี่น่าจะร้อยอยู่ครับ
ค่ะร้อยห้าสิบน่าจะได้อยู่ เกือบสองร้อยนะ ไปช่างเอาน้ำหนักดานู่นไปแล้วตัวนึงโอเคดึงขึ้นมาเลย ไม่ทำไมไม่เอาขึ้นแพไปนู่นเลยล่ะคะ นายนาย นายเอาขึ้นแพไปนู่นเลยมัน ลากขึ้นเลย นายจะใส่อะไรไปอุ้ยใหญ่มากค่ะ
แอบลอยซะแอบลอยซะ
อันนี้ปลาปลาร้อยเลย ค่ะ
ครับใหญ่ขึ้นแล้วครับ
ใหญ่นะคะ สองร้อยโลแตะสองร้อยเลยค่ะพี่
ใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะ
ใหญ่นะดึงคนตกแพนะครับ
ร้อยแล้วค่ะ
ไม่ใช่ตัวที่ถ่ายรูปนี่ตัวปลาฉลามนะครับ
เอาเอาขึ้นไปเลยลาก
บ้านอะไรนะพี่
เอา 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 เอา
นี่นะครับน่าจะถึงสองร้อยวะพี่น้อง
โฉมหน้าแชมป์ครับ
นี่ไงแชมป์ อันนั้นหัวหน้าแชมป์
ทีมงานแชมป์ ที่หนึ่งของบ่อนี้ครับ บ้านเกรียดตำบลเทนมี
ร้อยสิบแปดครับ
โฉมหน้าแชมป์ครับอันดับที่หนึ่ง
เอามาสิละเอาเลยเอาเลย จะคว้างกันขึ้นมาก่อนมา มันจะคว้างเขากล้องเนี่ยเอาไปยัง ครับไทยครับแฟนคนครับคนดีใจ คนนี้กรีดคักครับนี่คนนี้กรีดคักนี่ครับ สุดยอดนายของพี่เล็กนี่
เอาบอกมาที่ป่าเลยครับทีมงานสกาวหลักท่าสี่หมู่เก้า
ทีมงานทีมงานเข้าครับเรียนยืนอีกหน่อย
ใจเยอะตัวนึง ไม่ทุกครับ
เออนี่นี่สวยครับสวยภาพนี้สวย
สามโลครับพี่น้อง อ่าใหญ่สุดครับ
ยอดพี่น้องสุดยอดป้าสวยครับนี่ครับ
พี่น้องใส่หม้อถือ
เดี๋ยวนะครับขออนุญาตถ่ายปกให้นะครับผม
รางวัลปลาใหญ่ได้แน่นอนครับสองพันบาทพี่น้อง
สุดยอดอุ้ยพี่น้องเอ้ย
สวยสวยสวยงาม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายจะผมครับ
อ่าพี่สันพี่สันปลาครับปลาคุณสันพี่สันแล้ว แต่ว่าไงครับคุณสันเนี่ย พี่วานภัสครับพี่วานภัสขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อ้าวหนึ่งสองสาม
อ่าพี่สันครับพี่เดปา
ครับ
ขอบคุณมากครับเรื่องพี่สันเด้อ
สุดยอดครับสุดยอด
อ่าที่งานของนภัสครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก อ่า แต่ตอนนี้คุณนะครับรางวัลไปไงครับปลาบึกใหญ่สุดหนึ่ง ร้อยยี่สิบ อ่าสามโลครับ อ่าทีมงานจอบข่าว
โอ้ยจังหางเลย
หลังคาจริง
โอ้บุญเนี่ย
ทาง
ยังปลามาต้องใส่อีกสินี่
คุกขันครับพี่น้องคุกขัน